ครับ ลักษณะการฉีกหักของไม้มันเป็นจังซี่นะครับเนาะ ผมก็ได้เลื่อยตัดออก พอเลื่อยตัดออกแล้วแล้ว ผมก็เอาตัวนี้มาวาง มาวัดเอาความกว้าง วาง แล้วก็ขีดเส้น เดี๋ยวจักหน่อยผมก็วงเดือนผ่า หลังจากผมได้เอาวงเดือนผ่านี่แล้ว ผมจะใส่บุ้งเด้อครับ มันจะมีสองลักษณะ มีรูปโค้งกับรูปตรง ถ้ารูปตรงนี่มันก็จะเจาะยาก เฮาใส่รูปโค้งเจาะ
หักเลย อย่างแข็งเลย
เดี๋ยวใช้เลื่อยเก็บ ได้แล้ว เท่านี้พอแล้ว
โอเค
เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับ
พอเราใช้เลื่อยมือเก็บปั๊บ เราก็ใช้กระดาษทรายเก็บงาน แล้วก็เอาเหล็กนี่สวม
ครับ
โอเค ผ่าน ครับ มานี่เมื่อกี้นี่ผมได้ใส่ไอ้บุ้งตัวรูปโค้ง เจียออก หักแป๊กออก มานี่ก็ใส่เป็นใบกระดาษทรายเก็บงาน เฮาก็เอาเหล็กตัวนี้เฮ็ดแบบ สวม สวมแล้วก็แต่ง แต่งให้มันได้เข้าประมาณนี้ก็พอแล้ว ครับ ที่แรกว่าจะยิงน็อตพร้อม พอสวมแล้ว โอ้ย แน่นจริงๆ บ่จำเป็น ครับ เอาเท่านี้ก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็ได้แต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะสวม ครับ มื้อนี้วันที่ 8 มิถุนา 67 อันงานเฮาก็หวานเย็นขนาดเลยเด้อ เพราะว่าผมก็เฮ็ดงานหลายอย่าง มันก็บ่ค่อยว่าง แล่นเฮ็ดนั่นแหน่ แล่นเฮ็ดนี่แหน่ บาดนี้มื้อนี้คิดว่าน่าจะต่อหัวสุดท้าย หัวสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีสองอันน้อยอีกอันนึง สองอันน้อยอีก แล้วก็จบสำหรับงานชิ้นนี้ แล้วก็พร้อมมุง เราก็สามารถมุงได้ สำหรับมื้อนี้ อันสุดท้ายนี่มันอยู่ไกล ผมว่า ผมเอาวงเดือนตัด ผมว่าจะเอาไอ้จิ๊กซอว์มาผ่า ผัดลืมจิ๊กซอว์มานำบาดนี้ พอบ่มีจิ๊กซอว์แล้ว ถ้าจะเอาวงเดือนผ่า จังหวะผ่ามันบ่มีครับ มันอันตราย ผมก็เลยว่าผมจะใช้ไอ้บุ้งยุคใหม่เนาะครับเนาะ บุ้งยุคใหม่ เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ครับ มีรูปโค้งกับรูปตรง ถ้าเวลาเฮากินเนื้อหลายๆ นี่ เฮาจะใส่รูปโค้งนี่มันจะกินได้เร็ว ผมว่า บาดนี้พอเฮากินโค้งแล้ว บาดนี้เฮาจะเอารูปตรงนี่มาแต่ง พอแต่งแล้วบาดนี้ก็เอากระดาษทรายเก็บงาน เพราะกระดาษทรายเก็บงานก็คือพร้อมสวม บาดนี้ คนเตี้ยบ่ลืมหยังนอนี่นอ มันคือจั่งเป็นบ่ฮอดบ่ถึง <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาไม้ลองอีกสักทีได้ไหม เอ้า แขวนไว้ยังไงอะลูก อยู่ได้ไหมเนาะ
หาก้อนตรงๆ ให้เรียบๆ
เออ พอได้ยืนสักนิดนึง เออ เอา เพิ่มความสูง ครับ มันเร็ว นี่ผมกินแบบหยาบๆ เข้าไปแป๊บเดียวฮอดจุดที่เราต้องการ บาดนี้ผมจะใส่ตัวแบน เพื่อให้มันเรียบ
อยู่ในถุงไง
ลักษณะของตัวแบนก็จะเป็นตรงๆ จังซี่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรูปโค้ง ขันออกปะเนาะโอ้ยขึ้นแน่นกันแล้วพี่น้อง มือก้อนนี่ได้ขันสองคนกับลูกไส้ มันบ่ออก นี่ครับ ใบบุ้งตัวนี้มันจะเป็นรูปโค้ง อันนี้มันจะเป็นรูปตรง เขาก็ใส่งานคนละลักษณะ รูปโค้งมันก็สามารถเข้าโค้งเข้ามุมได้ เข้าส่วนสัดส่วนโค้งของมันได้ละ มาเดี๋ยวผมก็จะมีกระดาษทรายเอาไว้เก็บงานสุดท้าย
เก็บ ข้างบนกินลงมาอีกนิดนึง
หืม
ข้างบน
ด้านโน้นใช่ไหม
กินลงมา
แต่ด้านในนี่รู้สึกว่าได้แล้วเนาะ
มันด้านหลังได้แหละแต่ข้างบนต้องกินลงอีก
ได้ยัง
น่าจะได้แหละมั้ง ลองดูก่อน
โอ้ยหลวม
ได้ละ
<laughs> แต่ก็พอดีแล้ว
เดี๋ยวพอโดนฝนเดี๋ยวก็พองแล้วไม่
เออ ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กของจริงมาสวม แล้วก็วัดให้เท่ากับเพื่อนมันแล้วก็ตัด
ครับ
แล้วเราก็ค่อยถ่ายอีกทีตอนเราอุดหัว
อ่าฮะ
ไม้ทั้งเบิดนี่เด้อครับเด้อไอ้เหล็กทั้งเบิดเนี่ยผมจะอุดหัวไว้เบิดส่วนนะครับ กันนกกันหนู เขาไปเฮ็ดหั่ง เดี๋ยวตอนผม สวมหัวผมจังถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ อ่ะ ตัดก่อน ครับ หลังจากเขาได้ไปแต่งหัวไม้ไว้แล้วบาดนี้เขาก็เอาเหล็ก ไปวัดไว้ พอเขาวัดแล้วแล้วเขาก็มาตัด ตัดบาดนี้เขาจะเก็บงานจังน้อยหนึ่ง บาดนี้เขาจะแต่งไม้สวมหัว เขาจะใส่ใบแบน
ไม้พอลงมาเลยที่จะใช้
ออกมาแล้ว เนี่ยเขาก็ตัดประมาณยาวส่ำนี้แหละครับ อยู่ซี่หนึ่ง 4 นิ้ว หนากว่านิดหน่อยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวทำรอยก่อน มา มา เดี๋ยวพ่อทำเอง กี้ถ่ายไปก่อน เส้นมันเหี่ยครับ จักมันเหี่ยไปใส่เส้นมัน เดี๋ยวหาเส้นมัน เหี่ยอะไรวะเลยน้อง โอ้ เห็นละ <laughs> ลองมันก่อน เดี๋ยวมันสิเลย เอ้ย เลยแล้วบ่งามเด้อ โอ้ พอดีเลย ปานเอามือเฮ็ด นั่นแล้วเท่านั้นตัวจะเป็นยากหยัง เดี๋ยว เดี๋ยว น็อตอยู่ไหน
ทุ่งก็อยู่เม็ดน่ะดิ
ยิงต้นสั้นๆ กับพ่อมั้ง ยิงพอให้มันเป็นพิธี ที่จริงไม่ยิงก็ได้ มันแน่นขนาดนี้ แต่เราคนทำอะไร มันจะต้องมาตรฐาน มันต้องชัดเจน
ในบนล่าง หรือว่าเจาะไปได้เลย
ได้เลย ได้สองข้าง เอาด้านเด้งขึ้นบนก็ได้อ่ะ อันนี้ก็ได้ หนึ่งนิ้วชี้นะเมื่อกี้ ประมาณนี้
ครับ
ฝังสลักครับ จ้างกับบ่ไปใส่ เอา บาดนี้ เอาเท่านี้ก่อนตอนนี้ เพราะว่าเขาจะไปประกอบแล้ว มา ครับ บาดนี้ก็มาถึงน็อตโตสำเร็จ เฮาก็ได้วางข้างเทิง อ้าว หันไปเบิ่ง เฮาได้เฮ็ดแต่ข้างเทิงไล่ลงมา ไล่ลงมาเรื่อยๆ อ๋อ จนกระทั่งฮอดสองตัวนี้ บาดนี้โตแล้วนะครับเด้อ มาเบิ่งนำกัน โอ้ หลายมื้อกว่าสิแล้ว จบข่าว อ่ะ เอาละ